ช่วยงาน
มาช่วยงานฉันเหรอ
จ้า
แล้วบอกคนอื่นบ้างหรือเปล่าจ๊ะ
อุ้ยมากันเยอะแยะเลย
ขอบใจมากเลยนะ
สวัสดีจ้ะแม่
หนู โอ้ สวยยังไม่พอน้ำใจยังดีอีกลูก
วันนี้ฉันตั้งใจถักหมอนมาให้เลยนะจ๊ะ
โอ้ยถักหมอนไว้พ่อนาคเลยลูก ขอบใจมากนะยังไงก็แล้วแต่ถ้ามีแขกมาช่วยฉันรับแขกด้วยนะจ๊ะ
ไม่ต้องห่วงจ้า นี่
ขอบคุณมากนะทุกคน ขอบคุณมากนะสายใจ
หมูไม่มาอยู่แล้ว
โอ้ ทำไมงานเงียบจังเลย
เดี๋ยวคนมากันเยอะแยะเลยล่ะ
เออ อันนี้ใช่งานนางสมพรหรือเปล่าจ๊ะ
โอ๊ย ใช่จ้า
โหอันนั้นแม่นาคหรือเปล่าจ๊ะน่ะ
อ๋ออันนั้นไม่ใช่ละจ้ะฉันเองเป็นแม่นาค
อ๋อ ฉันไหว้ด้วยนะจ๊ะ
ไหว้พระจะไม่หนูแต่งตัวสวยสดงดงามมาจากไหนกันละจ๊ะเนี่ย
พอดีว่าฉันถักหมอนมาร่วมงานอุปสมบทของนางสมพรนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกเนาะหมอนนะพ่อนาคมีสัก100 ใบก็ไม่เป็นไรหรอกลูก หนูเชิญเข้าข้างในก่อนจ้ะ เป็นใครกันละจ๊ะแต่งตัวสวยเหลือเกิน
ลืมแนะนำตัวไปเลยจ้ะฉันเองให้นามว่าราชธิดาดวงแก้วเป็นคู่มั่นของนางสมพรจ้ะ
ราชธิดา ฉันไหว้เลยจ้ะ
เข้าไปเลยจ้ะ
ราชธิดาดวงแก้ว
อย่าบอกนะจ๊ะว่าแม่นะเป็นแม่ของนางสมพรหรือเปล่า
ใช่จ้ะ
ไม่เป็นไรจ้ะถือว่าฉันเป็นคนบ้านนี้ด้วยคนนะจ๊ะ
ถ้าราชธิดาไม่รังเกียจเข้ามาข้างในก่อนสิพี่คะ
จ้ะ
หมอมาแล้วจ้า
ป้า งานนี้ป้าไปหาหมอเหรอหมอทำขวัญน่ะ
ไม่มีนาทำ จึงต้องละกรรม ลำบาก ทำงานเมื่อยากอย่างน้อยก็มีข้าวกิน อีกหอยปูปลา ก็พอได้หาเป็นอาจิน เหมือนคนจรมอนมิน ชีวิตไม่สิ้น เป็นกรรมกร ที่สุวรรณ ก็หนุ่มขอ ทางตึก ผมมานั่งนึกนอนนึกน้ำตาก็พรำเปียกคอ สร้างให้เขาไว้ วันนี้เราไม่ ได้นอนพอเสร็จแล้วต้องรีบจอน เป็นกรรมกรเรื่อยไป
นี่ไอ้ยศแต่ให้เดินไปหากูเลยนะเวลามาทำงานแบบนี้กูอยู่ที่บ้านเลยนะมึงเห็นไหมเวลากูทำงานศพกูกำลังทะแยงมาเลยมึงหนีกูมาทำไมเนี่ย พอจ้าแหมหัวกูคือคืนทั้งวง
อีเหี้ยนี่ถ้าอยู่ข้างจอมปลวกกูไม่เข้าใกล้เด็ดขาด กูต้องช็อกข้างจอมปลวกนั่นแหละ
ระนาดให้แกมอน
แม่จ๋า แม่มารับแล้วเหรอจ๊ะ
โห
ไม่กิ้งหรอกจ้าทีแค่นี้ไม่สะเทือนร่างกูหรอกเดี๋ยวกูไลฟ์สดด่าเลยไอ้ชิบหายมึงเนี่ยเจ้าชู้มากนะเดี๋ยวกูจะแฉเลยนี่เกมผัวใครเมียใครเนี่ย
ไอ้หนูที่รัก
ฮะ อะไร
อย่าแฉเตี้ย
ทำไม
พี่มาทำขวัญเนี่ย
มาทำก่อนนะเจ๊
พี่มาทำงาน
จริงอะเจ๊
รู้เรื่องไหมเนี่ย
ไอ้เจ๊ฝ่ายนี่มึงพูดยังไงอะเจ๊ ไอ้เจ๊เนี่ย
ของพี่ไอ้เตี้ยของพี่จ้า
มึงทำงานไม่ทำของมึงไปกูจะมาด้วย
หนูจะมาทำไมหนูอยู่ที่บ้านดูลูกดูเต้าว่าหนูมาแล้วพี่จะทำงานยังไงแล้วเขาหา
แล้วมึงปกติมึงทำงานคนเดียวเหรอฮะ
4 ปีกูจะมีงานสักครั้งเนี่ย รู้เรื่องเปล่า
นี่ มึงพูดถึงตัวเองหรือพูดถึงคณะวรบ
นี่หมอปากเหี้ยมึงอะ
แล้วมึงไปทำงานคนเดียวหรือไงฮะปกติมึงทำคู่กับใคร
ไม่ ได้ทำคนเดียวก็มีเพื่อนแม่หมอมาอีกคนนึง
แม่หมอ กูรู้จักหรือเปล่า
เมียเก่า ไงเล่า
ใคร ว้าวเมียเก่าตายแล้วเนี่ยมึงเนี่ยกูมึงแต่ขาดกับเมียเก่าไปแล้วกูไม่จ้างมันมาทำไมอีก
ใครเอาอีเนี่ยนี่ออกกับกูเนี่ย
นี่นะคะมีเมียแล้วค่ะมีเมียแล้วค่ะลิเกคนนี้ค่ะ
เอาของตัว
ใครอยากรู้มั้งคะมันจะมีเมียยัง
มึงไลฟ์สดจริงนะ
เอาแค่ไหนเมียเก่ามึงฮะ
เมียเก่าไม่ได้หมอไม่ได้มาคนเดียวอันนี้หมอมาเนี่ย
กูเคลียร์วันนี้เลย
แล้วมีเมียมาด้วยที่อยู่ไหนวะน้าหมายังนะ
แม่เดินช้าๆเดินไม่ทันเนี่ย
มากับลูก มากับลูกเก่าวะแหละ
ลูกเตะมึงเหรอโอ้ยไหนกูดูดิ
ทิพายกูนึก
สภาพเมียมึงจะเป็นยังไง
ว่าคืนหนึ่งคืนหายไปไหนไอ้เหี้ยไปแอบแต่งตัวกันสองคน ให้กูวิ่งกระเจียวลากดินอยู่เนี่ย
แม่เดินช้าเดินไม่ทัน
โอ้
ร้องทำไมล่ะลูกฮะ
กูรู้อย่างนี้กูเป็นตัวพวกมึงก็ดี
ร้องทำไมนักหนาเนี่ย หนูถึงพ่อ ถึงมันทำเหี้ยอะไรแล้วมันทิ้งเราไปตั้งแต่ตอนอยู่ ก็ไอ้เนี่ย พ่ออยู่แม่
ใครอ่ะที่รัก
เอ้าไอ้ชิบหายลูกขมำไปแล้ว
แม่ดูกระเป๋าดิ
มาแล้ว
ออกเลย
อะไร
ที่รัก มึงกระดักกระเดี้ยไปไหนกันมา
แม่มันมารับงานหัวค่ำเลยนะระวังดึกเลยนะ จะเหยียบกระโปรงทำไมแล้ว กูมาหลงเนี่ย
ที่รักโอ้อีเหี้ยแต่งสวยซะด้วย เข้าทางเขาเลย
หัวหน้าเขาเน้น วันนี้ห้ามสกปรกให้กูแต่งสวย
โอ้โห
แล้วดูสิออกแม่งร่วมเลิก
ที่รัก
รางวัลจะเหลือให้พวกเราไหมลูก
นั่นน่ะสิ
ไอ้เราก็เน้นสวยอ่ะอุ้ยแม่เขาเรียกอุ้ยมาลูกตามแม่มาหนู
โอ้
ตามแม่มาลูกอุ้ยถ้ารู้ว่าออกช้าแล้วได้ตึมกูออกช้าทุกงานดีกว่า
เขาเรียก ไม่ใช่
ขอบคุณมากนะคะอายุมั่นฝันยืนสุขโขสุขโข
แม่เขามีให้มึงเปล่า
ขอบคุณมากค่ะ
แม่เขามีให้หมอเปล่า
เดี๋ยวเขาก็ให้ลูกเดี๋ยวเขาก็ให้หนู เดี๋ยวเขาก็ให้หนูซื้อขนมกินนะลูก
กูรู้สึกว่าคืนนี้กูหลายตัวเหลือเกินที่หายเป็นหมอทุกวันอีกแล้ว
ขอบคุณมากนะคะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนู่นพี่ลงถือตังเดินไปหาด้วยไม่ต้องรอให้เรียกลูก ไปเลยไปเลย
ไปไวเข้าเนี่ย
คุณพี่คนนั้นถือตังไม่ต้องรอให้เรียกลูกไปหาเขาเลยลูก
มึงแอบแต่งหน้าที่ไหนกันมาเนี่ย กูถึงว่าหาพวกมึงไม่เจอข้างหลัง
ตั้งแต่3 ทุ่มกูหนักหัวหมดแล้วเนี่ย
แล้วใครช่วยกูมั่ง
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะให้ร่ำให้รวย สุขขังสุขหวย ถูกหวยทุกงวด
อวยพรดี
ขอบคุณมากนะคะถ่ายรูป
ไอ้คนที่นี่ดีว่าเงินสะพัดให้ยังไงก็ไม่หมด เงินดีจริงๆพรุ่งนี้ไปนะตากฟ้า ไปตากแดด
ยิ้มหน่อยสิลูกยิ้มหน่อยค่ะถ่ายรูป
ใครไม่มาไล่ออก
ขอบคุณมากค่ะ อุ๊ย สวยขนาดนี้แหมบอกให้มาคนเดียวกลัวตายเลยมาลูกมาทางนี้ลูก
ไล่ออกโดนไล่ออก
เดินผ่าวงเข้าไปเผื่อจะให้ตังค์ลูก
ไปเข้าระวัง
เดินผ่ามาเรื่อยๆ
ระวังเขาเหม็นชุดมึงนะ
นี่ กูถอยใหม่แล้วเนี่ยเมื่อเช้าเอ้ยเมื่อตอนหัวค่ำนี่เองดีนะมีร้านเสื้อผ้าอยู่ด้วยกูลงทุนนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนได้ค่าชุดคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไปไวเข้าพรุ่งนี้กูมีสอบ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
โห มึงยังเรียนหนังสืออีกเหรอ
หยุดเดี๋ยวก่อนเขาบอกไวๆใช้หน้าส้นตีนกูออกมาขนาดนี้แล้วเนี่ยปล่อยกูมั่งให้กูได้หาเงินมั่ง
กูบอกว่ากูมีสอบพรุ่งนี้
สอบอะไร
สอบมึงยังเรียนอยู่อีกเหรอ
ปักคำลงพัก
ไปทำอะไรผิดก็ละมึงไอ้เวร
มึงก็ต้องถอนฟันก่อนนะ
สวัสดีครับ
อ้าวไปแล้วมุกกู
สวัสดีครับ
ยิบหายที่กูคุยกับใครนี่
อันนี้แม่กำลังดูใจอยู่ลูกยังไม่ได้เป็นผัว ขอบคุณมากนะคะ มาทำไมล่ะเธอฉันมาทำงาน
คุยดีๆเดี๋ยวระวังโดนต่อย
อันนี้ก็ทีมงานเดียวกันนะ รักทุกคนนะครับ
มีแม่ใหม่กลับด้วย
ไม่เอากลับเป็นพ่อแล้วเอาที่ไหน มาลูกมา
อ่ะ ตกลงจะให้ไหมคะรางวัลน่ะ เอามึงไปนั่งดูก่อนไป
เอามากระดับกระเดี้ยงขึ้นมาลูกมา ที่รัก ไม่เจอกันตั้งนาน
อย่าไปจับมือนะแหมนี่มึงจะขาดไฟเก่าหรือไง โอ้ มีหน้าเหรอมีเมียเป็นนัตตี้คอมเมดี้นี่เองอะ
อีแฟน ไม่ใช่นัตตี้
นี่
ไอ้เบิ้ม
ไอเขียน
หาฉันมาเนี่ยเอาอีนี่มาด้วยเหรอ
ครับ
คุณคิดดีแล้วหรือคุณเจ้า ที่คุณนำเมีย ให้อีเหี้ยกันทั้งนั้น
สงสัยลูกหน้ากูสะดุดส้นตีนเขา ขอบพระคุณมากนะคุณพ่อ
กูก็ร้องไปเถอะพ่ออยู่แต่ข้างล่างยังไงอีนี่มาถึงให้มัน
เดี๋ยวหนูแลให้ฟังสองท่อนนะคุณพ่อ
โอ้
โอ้
กูว่าต้องเล่นไฮโลงานศพศาลาสามมาแน่
แบงค์ขย้ำ
ศพสามศาลานี่ต้องไปศาลาสามมาเนี่ย
ขอบคุณมากครับพี่จ๋า
เนี่ยแบงค์ 20เป็นปึกเลย
เอาของมาอีกแล้วเดี๋ยวกูขอมาทุกทีเลย พี่ไปกินก่อนก็ได้ฟังไม่เป็นไร จ้าพี่ไม่ต้องมาจับมือถือไม้ฉัน
เราทำงานเราไม่ใช่พี่ก็ต้องหาเจ้ามาเพราะหมอหนึ่งหมอสองหมอสามก็ต้องมาที่ร้านเนี่ยคิดอย่างนั้น
คนอย่างฉันไม่สิ้นลายไม้ตอกไม่มีเธอกูก็มีมัน
ลูกเราล่ะ
นี่ไงลูกอยู่นี่ไง
โอ้โห
ไม่ต้องซื้อเองได้ไปถอยไปขึ้นได้
แต่งตัวอยู่กับกะหรี่พม่า
โอ้โห
ใคร ใครรอด
เขากินเหล้ายี่ห้ออะไรอะพ่อ
ไหน
ขึ้นมาเร็วลูกจะรีบทำงาน แม่ติดแม่ แม่ติดแม่ติด ติดแม่ติดติดอะไรติดตีแม่เนี่ย แม่กลัวล้มลูกเร็ว
กูไม่รู้ว่ากูจะตะล่อมใครหรือคนเมาหรือพวกมึง เรียกคนเมาก็แล้วพวกมึงก็แล้ว กูเสียวตลบไล่เหลือเกิน
เอาเมียใหม่มาสวยตายห่าแหละคนเหี้ยมันผีตา
นี่ที่รักต้องฟังมันนะที่รักอ้าว
โน่นทางโน้นผัว
วายรูปร่างแดงกว่าผัวกูอีก นี่มึงท้องกับมันได้ยังไงเนี่ยมึงมีลูกกับมันเหรอ
อีเวรจำผัวผิดได้ถีบหน้าเลย
ไม่ไปยืนหน้าเป็นคนรักอยู่นั่นนะ
ทำไมเหรอ
นี่คนรักเหรอ
ที่ผายว่ากูเป็นตาเล็ก นี่ใช่สิฉันมันไม่มีอะไรดีสำหรับเธอแล้วนี่แค่ที่เป็นมะเร็งเต้านมตัดทิ้งไปข้างหนึ่งมึงมีเมียใหม่ใช่สิเมียใหม่มึงอึมมึงอ้วกนี่
เรื่องในบ้านเนี่ยคบกันมา8 ปี
ทำไมอ่ะ
มึงรู้ไหมเนี่ยผมได้เมียคนนี้
ทำไม
พูดไปเลยที่รัก
มันไม่เคยด่าผมเลย
ไม่เคยด่าเลย
มันด่าแต่คนพ่อคนแม่ผม
สมน้ำหน้า
โบกซะเลย
มาเชิญนั่งเลย
นั่งอะไรเจอเลยกันนะ
พ่อกับแม่อย่าทะเลาะกันนะหนูไม่อยากเป็นเด็กมีปัญหา
โอ้โหที่หาย
มึงมีปัญหาตั้งแต่รูปร่างหน้าตามึงแล้ว
อย่ามาว่าลูกนะเดี๋ยวกูตบหนูฉัน
มึงป้อนอะไรลูกมึงคนอื่นเขาป้อนนมมึงป้อนน้ำอะไรเนี่ย
อ๋อน้ำเก๊กฮวย ลูกกูกินน้ำเก๊กฮวย
เออตอบได้อีก
อ่ะ สรุปแล้วให้น้องซันกูป้อทำงานโห ไหน อ้าวรถดัง รถใครดังอ่ะ ลิเกมาหน้าเวทีหมดข้างหลังโดนขโมยรถแล้ว รถใครไปดูซิ
เอามา
อารมณ์เสียรีบทำรีบกลับบ้านไปเลย
พ่อจะนั่งไหนอะ
นั่งลูกนั่ง
พ่อนั่งไหนอะ
ไอ้หนูหมอมาลงทางนี้ ไอ้หนูไปองค์ยงองค์หญิงนั่งตรงนู้นเอามา
นี่
นั่งกับพ่อนะ
หมอก็จะเริ่มทำพิธีทำลายฝันกันเลยนะ
ทำขวัญ
หนูนั่งกับพ่อนะ
บอกเมียน้อยแกอย่าไปมีปัญหากับฉันนะ
ไม่จะไม่อยากจะมีหรอกจ้ะ
มึงนั่งห่างๆที่อีเหี้ย